ชมครับต้องแสดงความยินดีกับคุณชมพู่อารยากับคุณน็อต วิศรุตนะครับเมื่อวานคุณน็อตออกมาประกาศฤกษ์ดีด้วยตัวเองแล้วนะครับโดยได้ฤกษ์จัดงานแต่งงาน 6 พฤษภาคมจะเป็นพิธีหมั้นแบบไทยแห่ขันหมากสวมแหวนหมั้น แล้วก็รดน้ำสังในเวลาต่อมาจะใช้ตึกส่วนตัวริมน้ำเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนสนิทเป็นงานภายในนะครับ คนใกล้ชิดในครอบครัว
ค่ะ
งานฉลองสมรส 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้
จัดขึ้นที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีค่ะ งานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวออกมาปฏิเสธนะคะ ว่าไม่ได้ใช้งบแต่งงานสูงถึง 10 ล้าน และสินสอด100 ล้านตามที่เป็นข่าว แต่สมเกียรติเจ้าสาวแน่นอน แขกที่เชิญมีอยู่ประมาณ 1,500 คน ส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะให้ทางคุณชมพู่เป็นคนดำเนินการตามใจชอบนะคะ
ฟังเสียงคุณน็อตดูนะครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างอื่นก็ตัดสินใจก็ชมพู่เขาช่วยตัดสินใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ตัดสินใจทำไปเรื่อยๆ
เพราะแบบว่าจัดงานอะไรเงี้ย
เฉพาะจัดงานจะ10 ล้านแต่สินสอดเป็นร้อยล้าน
โอ้โหก็เวอร์อะไร เวอร์อะไรขนาดนั้น อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ เพราะว่าก็คือทำไปตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือตามความเหมาะสมอะครับ
ใช่ไหมคะอย่างนี้
ถ้าพรีเวดดิ้งที่ออกมาผมไม่แน่ใจว่าเป็นพรีเวดดิ้งหรือเปล่า คือเขาบอกว่าไปถ่ายไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้อะไร
ยินดีด้วยนะครับ 6 พฤษภาคม แล้วก็ 10 พฤษภาคมนะครับ